โอเคครับวันนี้เรามา เรียนรู้เกี่ยวกับงานเชื่อม ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดู นะครับว่า เป็นแบบไหนยังไงบ้าง เข้าใจไหมครับ ดังนั้น เราจะเป็น เราจะ ได้ไม่ได้ เราก็ต้องมาฝึก นะมาเพิ่มทักษะให้มากยิ่งขึ้นโดยการฝึก นะครับ ไม่ทุกคนนะครับที่ว่าจะเชื่อมได้นะครับเราอะคือเราเรียนรู้ทฤษฎี เรารู้เบื้องต้นมาก่อน แล้วมันหนีไม่พ้นด้วยถ้าตราบใดในโลกนี้ยังมีเหล็กโลหะ นะครับ มันจำเป็นอย่างยิ่ง ของการเรียนงานเชื่อม โอเคไหมครับดังนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจกันมาเรียนรู้กัน โอเคไหมครับ อ่ะเดี๋ยวครูเชื่อมให้ดู อันนี้เป็นการเชื่อมต่อชนนะครับก็คือ ให้เรา ต่อชน แบบนี้ชิ้นงานแต่ไม่ใช่ชนให้เว้นระยะห่างมันหน่อย นะครับระยะห่างเท่าไหร่หนึ่งเท่าความโต หรือขึ้นอยู่กับชิ้นงาน แต่ถ้าชิ้นงานหนาชิ้นงานมีความความหนามันก็ต้องมีการบากบากชิ้นงาน ตัว U ตัว J นะตัว ตัว V อะไรก็ก็แล้วแต่ความหนาของชิ้นงาน นะครับดังนั้น เราก็มาแท็กตรงนี้ก่อนหัว ท้าย เข้าใจไหมครับแล้วก็ พลิกอีกฝั่งหนึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวเชื่อมให้ดูอ่ะเรา เคาะ แล้วก็เดี๋ยวครูครูเชื่อมตรงนี้นะจุดจุดนะ
ครับ
เปิดหมายเลข
เก้าเปิดแล้วครับ
เปิดไปเหมือนเดิมนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบห้า บวกลบหนึ่งนะครูก็เก้าสิบหกได้ เก้าสิบเจ็ดได้ นะครับแล้วก็ หนึ่งหนึ่งหรือสองบวกลบหนึ่งสองเข้าใจปะ ก็ต้องต้องดูว่าประมาณไหนอะไรยังไงเอ้า ทำไมอ่ะ ก็คือ กระแสไฟ ไม่เหมือน กันทุกเครื่อง เข้าใจไหมครับก็ขึ้นอยู่กับอะไรหนึ่งชิ้นงานสองระยะสายไฟ สามก็คือลวดเชื่อม สี่ก็คือระยะก็คือตัวผู้ผู้ฝึกปฏิบัติ ดังนั้น องค์ประกอบห้าข้อนะครูเขียนไว้นะครับเป็นเทคนิควิธี ที่เราต้องฝึกกัน ที่ครูเริ่มแรกครูก็ห้าข้อ จนมาฝึกมาปฏิบัติมาทำงานก็ห้าข้อ เป็นการฝึกแบบเบื้องต้น เข้าใจไหมครับการเรียนรู้เบื้องต้น นะครับที่จะไปต่อยอดเชื่อมต่างๆเชื่อมอาร์กอนเชื่อมพลาสติกเชื่อมพลาสมาเชื่อมทั้งหมดเชื่อมแก๊สทั้งหมดโอเคนะครับ ถักก่อนนะครับจุดจุดนี้นะจุดจุดนี้นะครับ
ครับผม
อา อาร์คไป แล้วก็ มา เคาะแต่ง ให้มันตรง ระยะ ดูซ้ายดูขวา แล้วก็เดี๋ยวครูมาแท็กฝั่งนี้ อาร์คไป เรียบร้อย โอเคไหมครับ
ครับ
ได้ได้แล้ว ให้ทำการ พลิก มาเชื่อมฝั่งนี้ เข้าใจไหมครับ ไม่ไม่ไม่เชื่อมฝั่งนี้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างนี้โลหะมันมันงอ เราต้องเชื่อมฝั่งนี้ ไม่ให้โลหะมันงอไม่บิดงอ
ဟိုဘက်ကနေလန်ဟိုဘက်ကထုတ်ပြီးသားငါတို့က လို့မရဘူး
อ่าแล้วก็
အဲ့နေပြန်လောက်ရ
ทำความสะอาด
အတန်လိုက်ပိတ်တာဒီဘက်ပိတ်ရမယ်ကွာ
ตรงนี้นะแปรง แปรงทำความสะอาด
ရပြီးတော့မှပေးရမယ်ပိတ်လို့မရဘာလို့ဘက်ကပိတ်လိုက်ရင်ပြန်ကျိုးသွားနိုင်တယ်တော့ပြန်တော့ကျိုးနိုင်တယ်
เข้าใจไหม ให้เห็นเนื้อโลหะมากเท่าไหร่ยิ่งดี
ยังไม่เห็นนะ
ห้ามมีสะเก็ดสแลก อย่างนี้ แล้วก็ มาจัดท่าทางวาง ให้ดี เข้าใจไหมครับ เป็นการฝึกที่ง่าย เราต้องมาจัดตรงนี้ก่อน เอาแบบง่ายๆแบบเราก่อนถ้าเป็นงานจริง มันจะฟิกกับตรงตรงหน้างานเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือแบบเอาแบบ
เราจัดได้
ง่ายๆเลย ให้หยิบจับ ท่าทางก่อน ทำท่าทางก่อน เข้าใจปะประมาณหนึ่งศอกหนึ่งฟุตประมาณนี้ นะครับแล้วก็หน้ากากหน้ากากปิดปิดใกล้ๆอย่างนี้ไม่เอา เป็นช้า
ควันเข้าตา
ก้มไปเออควันเข้าตาเจ็บอีก เข้าใจไหมครับ ใกล้ๆแล้วก็มาปิด เข้าใจไหมเราจะเห็นการหลอมละลาย นะครับการเห็นหลอมหลอมละลาย ระยะห่าง ความเร็ว มุม กระแสไฟและการเลือกลวดเชื่อมไม่ต้องครูจัดให้ครูหาให้แล้ว ดังนั้นประมาณนี้เลย นะประมาณนี้เลยเสร็จปุ๊บ ท่าทางโอเคแล้วเริ่มเริ่มแล้วนะครับ อาร์คไปจดจดจ้องจ้องอาร์ค โอเคนะอาร์คไป อาร์คไป ตรงกลาง ถอยเลื่อน ค่อยเลื่อน
อาจารย์ครับขั้นตอนการเลื่อนเหมือนสลับฟันปลาป่ะครับ
ได้ครับสลับฟันปลาก็ได้นะครับหรือ เอ่อ วนก็ได้นะครับหรือ ไว้ตรงกลาง แล้วค่อยๆเลื่อนระยะห่างให้ได้ ดูดูนะครับอาร์คไปอาร์คไป ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน เลื่อนมาเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมา จับ แล้วก็ ยกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็คอออกมา
ร้อนนะโคตรร้อน
โอเคไหมครับ แล้วก็ หนึ่งเส้นเนี่ยมันไม่จบ ไม่เป็นไร มันต้องประมาณนี้ ครูจะสอนวิธีการต่อลวดเชื่อมให้เรา ว่าเป็นแบบไหนแล้วอย่าคิดนะครับ หนึ่งเส้นแล้วดันจบเนี่ยไม่เอาไม่ work เข้าใจไหมครับจบตรงไหนพอเราต่อลวดเชื่อมได้ครูจะสอนต่อลวดเชื่อม โอเคนะครับเวลาต่อวิธีการต่อนะครับ ให้เราต่อ ตรงตรงปลายผิดตรงกลางผิดต้องหนึ่งในสามคือตรงหัว
ตรงหัวลอยก่อนที่จะจบ ใช่ปะครับ
ตรงนี้หนึ่งหนึ่งในสาม
ครับ
อาร์ค แล้วก็อยู่กับที่ก่อน
ให้มัน
อยู่กับที่ก่อนให้หลอมให้หลอมละลายแล้วมาข้าง
หลอมละลาย
แล้วก็ที่เพื่อนบอกซิกแซก จับระยะห่างให้ได้ตามตามที่ครูบอก เข้าใจไหมที่ที่ที่เห็นเนี่ยหลอมละลายปึ๊บ ซิกแซกหรือวนอย่างนี้ก็ได้ หรืออาจารย์ครับผมมือสั่นน่ะ ไม่เป็นไรก็สั่นนะดีแต่ให้เราให้มันอยู่ตรงกลางเอาระยะมันให้ได้ สั่นไปแล้วก็กดมันให้ได้ เข้าใจปะ ไม่มีปัญหา โอเคนะอ่ะดู
ว่าคนมือสั่นได้เปรียบ
ดูนะอ้าวจดจดจ้องจ้อง
ง่ายไปปะ
ปิดอาร์คไป อาร์คไปค่อยๆค่อยๆ เข้าไปตรงกลาง ค่อยเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมา ตรงกลาง ปึ๊บ แล้วก็พอ
ไม่ใช่เอาออกมาแล้วงอมาถึงนี่
นั่นแหละ ทำแบบเราไม่เห็นแบบ
โอ้ยมันกระบวนอะไรไล่
เส้นตรง
ถ้าเราไม่เห็นตรงกลางแสดงว่าเราก็ต้องปรับท่าท่าเชื่อมใหม่ของเราทำยังไงให้มันเห็น จัดท่าทาง เข้าใจไหม อยู่ที่ตัวเรานะครับการเชื่อมเมื่อกี้ฮะติดติดดับดับเพราะอะไรหนึ่ง ระยะระยะของการ การสูงความสูงของลวดเชื่อม อาจจะสูงไปอาจจะดับ สองก็คือพื้นเนี่ย
มันไม่
มันไม่เสมอ
เรียบ
อ่ากระแสไฟมันไม่ไม่ไม่เสถียร
มันไม่เถียง
เข้าใจปะ
ครับ
สามก็คือความชื้นของลวดเชื่อมมีความชื้น
ครับ
สี่ก็คือเครื่องเชื่อมอาจจะมีปัญหานิดนึง
ไฟลวน
อ่าโอเคไหมครับอันนี้คือสามสาเหตุต่อมาเราก็ เหมือนเดิมเคาะเคาะออกตรงนี้ออก
โอ้ย
แล้วก็เหมือนเหมือนเดิม ก็มามาเชื่อมเชื่อมยาว ยาวให้จบ เข้าใจไหม
ครับ
เดี๋ยวครูต่อลวดเชื่อมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนยาวมาจนจบนี่เลยการจบจบลวดเชื่อมเนี่ยครูจะหยุดก่อนเข้าใจไหมเดี๋ยวเดี๋ยวดูหยุดปุ๊บแล้วก็ยก แล้วก็มาเติมใหม่ แล้วก็ยกแล้วก็มาเติมอีกครั้งหนึ่งเป็นอันสุดท้ายแล้วก็ยก
ก็เติมสามครั้งใช่ไหมครับ
ได้ได้มันได้เรียบ ได้เรียบเสมอกัน เข้าใจไหมไม่งั้นมันจะแหว่งไปเงี้ย เข้าใจไหมมันเขาเรียกว่าจุดจบแนวจุดจบแนวไม่เสมออันนี้ถ้าเป็นงานเชื่อมถือว่าไม่ผ่านมันต้องเสมอกันตลอดนะครับ
อ๋อ
แล้วนี่แหละครับอาจารย์
โอเคนะครับ
มันไม่เรียบอ่ะ
แนวแนว
ถือว่าเขาจบไม่สมบูรณ์ใช่ไหมอาจารย์ อาจารย์เชื่อมเหรอ
ดูดูนะครับดู ดูดู
อาจารย์ให้สั่ง
เห็นแล้วดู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 
อาจารย์ให้สังเกตไง
ดูนะอัพปิดอัพไป
ครับผม
อัพไป มาตรงกลางค่อยเลื่อนมา
ไม่ขึ้นไปไหนไม่ขึ้นไปวะ
อาจารย์ไปซี่ได้เดือนไล่ก่อน ไม่เดียวหนึ่ง
แต่ค่อยๆถ้อยพี่
บ่เราก็เรียนซิกแซกอะไรแต่ว่าเราบ่ได้เดินไล่อีตะแป้งเดียวหนึ่ง
เรียนที่สักน้อยๆหนึ่งนะ
จะจบชิ้นงานแล้ว
มองไม่เห็น
อยู่กับที่ก่อนปึ๊บแล้วก็ยก แล้วมาเติมใหม่ แล้วก็ยกแล้วมาเติมอีกทีไง
แล้วก็เติมใหม่
เติมดิ
แล้วก็พอ
โอเค เห็นปะ
เห็นครับ
อันนี้ว่าจบแล้ว ก็ ยาวตลอดแล้วก็หลบๆตรงนี้หน่อยครับ
มันจะร้อนเพื่อน
แนวจะยาว ยาวตลอด เสมอยาวตลอดทั้งแนว
ไม่ได้จริงพอแล้ว
โอเคปะ
ไม่ต้องเบี้ยวเบี้ยวจากวันนี้
เออ โอเคไหมครับให้ให้ให้ อันนี้คือการเย็นตัวที่มันที่หลังไงความร้อนมันอยู่ตรงนี้นะมันถ้าขัดต่อไปมันก็ปกติไม่ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับโอเคได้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 อย่างนี้นะครูจะดูการต่อลวดเชื่อมด้วยแล้วก็ทำการพลิก มา มาฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวครูเอาหินเจีย หินเจียตรงนี้ มาทำการเจีย ชิ้นงาน ตรงนี้ กับกับเรา
เชื่อมเชื่อมด้วยครับอาจารย์
นะครับ เจียตรงไหนตรงนี้ ตรงที่รอยบาก เข้าใจปะเอาแว่นแว่นมา เวลาเจีย
โอ้ยเป็นนำหน้านี่หว่า
นะครับก็คือ ดูดูนะวิธีการใช้หินเจียนะครับก็คือ ใส่แว่น safety เปิด เปิดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ จับให้แน่นเปิดให้มันค้างไว้เลย ให้ติดค้างไว้ แล้วก็เวลาปิดก็คือกด เข้าใจปะ
ครับ
นะครับ เวลาเจียให้เอียง ให้ตรงปลายเนี่ยโดน แนวเชื่อม
ครับ
เข้าใจปะแล้วแล้วก็ให้ประกายไฟเนี่ยวิ่งวิ่งลอด ข้างเราไป อันนี้เหมือนกันให้วิ่งลอดข้างเราไป
เพราะว่าจะไม่ใช่ข้างเป็นหน้า
ถ้าไฟวิ่งไปข้างหน้าใบจะเข้าหาเราใช่ไหมครับ
ใช่ให้ให้วิ่งอย่างเงี้ยเพราะตรงนี้เรามีกาดดูดูหาไป เอียงไป แล้วก็มานี้ เข้าใจปะ แค่นี้พอ นิดเดียวพอ
แค่นี้เดียว
ให้เป็นรอยร่องรอย
การ
ที่เราจะไปหัก
เกียร์อ๋อ
เข้าใจไหมครับแบบนี้ผิดนะครับแบบนี้ผิดนะดู อย่างเงี้ยค่อยๆอย่างเงี้ยผิด อย่างเงี้ยผิด กดกดไปเลย แล้วก็กด แล้วก็ให้เครื่องดับก่อน
แล้วค่อยวาง
ให้ดับก่อนแล้วก็วางเวลาวางวางนี้ เข้าใจไหมแล้วก็เอาชิ้นงานเนี่ย ไปจุ่มน้ำก่อนก็ได้ จุ่มน้ำเนี่ยก่อนก็ได้ นะครับ นะเดี๋ยวมันเกิดจะมันจะเกิดอันตรายไปจุ่มน้ำก่อน ถ้า หรือไม่จุ่มน้ำก็ได้นะเราเอามาทำการหัก เข้าใจไหมจุ่มน้ำแนะนำให้จุ่มน้ำก่อนมาทำการหัก กับเครื่องหักตรงนี้ หัวหัวค้อนหยิบหัวค้อน เอาค้อนมาให้ครู ให้อยู่กึ่งกลาง เอาหน้าที่เป็น แนวเชื่อมมาวางแบบนี้ ที่เป็นแนวเชื่อม เอาไอ้นี่วางไว้ตรงนี้ แล้วเอาค้อนหัวโตนี่ค้อนหัวโตเคาะ เคาะไม่เอามือนะครับไม่ใช้มือนะค้อนเคาะ ให้อยู่ตรงกลาง เข้าใจไหมครับคนอัด อัดไฮดรอลิกกับคนโยกเป็นคนเดียวกัน
ครับ
เสร็จปุ๊บได้ท่าทางนี้มาล็อกน้ำมันตรงนี้ ล็อกน้ำมันตรงนี้ บิดล็อกมา นี่ล็อกมาอย่างนี้ มือมือหนึ่ง ให้อยู่กลางแล้วก็อีกมือหนึ่งโยกโยกตรงนี้มีสองอันนะครับอันนี้คือโยกมันจะไปไว เข้าใจไหมอันนี้คือผ่อนแรงผ่อนแรง นี่จะไปไว คนคนจับกับคนโยกจะรู้ว่าเฮ้ยมันใกล้จะหักหรือยัง เข้าใจไหมเฮ้ยมันใกล้หักแล้วนี่หว่า ก็ทำการคลายคลายน้ำมันปุ๊บไฮดรอลิกก็อัดขึ้นไป เข้าใจไหมแล้วก็เอาหัว หัวค้อนวางแล้วก็มาใกล้จะหักนะก็ไปหักที่โต๊ะ มาทำการหักที่ที่โต๊ะ ตรงนี้ หัก เห็นไหมครับก็หัก
อาจารย์ไม่ตั้งตัวเลยอ่ะ
หักให้มันหักตรงนี้ที่โต๊ะเราที่โต๊ะเรา
ครับ
ขอโทษขอโทษที่โต๊ะเรา
ไม่ตั้งตัวเลยอ่ะโอ้โห
โอเคไหมครับ
อาจารย์เราไปลง
เฮ้ย
เด็กหน้าเหวอเลย
โอเคนะครับแล้วก็มา มาทำการวิเคราะห์ ว่าแนว
เชื่อม
เป็นยังไงถ้าเป็นสีเทาอย่างนี้ ถ้าเป็นสีเทา ถือว่าเยี่ยม ยาวตลอดทั้งแนว เข้าใจไหม แล้วก็เนี่ย แล้วมาดูฝั่งนี้ ว่าเป็นสีอะไร สีเทาเข้าใจครับได้เรียบร้อยแล้วก็มาแท็กฝั่งนี้ ให้ตรงนะมาแท็กหัวแท็กท้าย เข้าใจไหมแล้วก็มาเชื่อม เชื่อมฝั่งนี้ยาวต่อรถเชื่อม แล้วมาเจียเจียแล้วมาหัก หักแล้วก็มามากลับกลับฝั่ง มาฝั่งนี้
แล้วเวลาทำเสร็จแต่ละอันต้องเอามาให้อาจารย์ดูไหมครับ
ไม่ต้องทำเลยครูดูพัฒนาการของเรา
อ่า
เข้าใจไหมครับ
ครับ
ดังนั้นมีมีแปดแนว สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ดแปดไม่ต้องหัก
เชื่อมหักเชื่อมหักเชื่อมหัก
เชื่อมหักเชื่อมหักเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับครูจะดูพัฒนาการเราทีละทีละขั้นว่าขั้นเป็นแบบไหนยังไง โอเคไหมครับ
โอเคครับ
อยู่ที่ตัวเรานะครับ
ครับ
ขอให้เราคิด ขอให้เราทบทวนดูที่ครูสาธิตให้ดูแล้วก็ลองไปฝึกไปปฏิบัติเอา โอเคไหมครับ
โอเคครับ
เอาทั้งหมด
เริ่มแล้ว
เชิญ
เนี่ย
เริ่ม
ครับเนี่ย